เซอร์ไพรส์ค่ะที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
เล่าซีบรรยากาศ
ยังไง
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเอาจริงๆไม่คิดว่าจะโดนขอแต่งงาน คิดว่าเต็มที่ก็แบบเหมือนแบบล็อกคิวให้แบบได้ดูดาวส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กิ๊บก็มีเอะเอะใจว่าเอ๊ะทำไมพามาวันที่ปิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกคิดว่าที่คิดว่าไม่โดนขอแต่งงานแล้วเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่อย่างที่บอกตอนนั้น ว่าตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์ก่อนแล้วก็ดันเป็นข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วุ่นวายคิวไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่กิ๊บก็เห็นว่าเพื่อนกิ๊บก็ยังไม่ได้แบบกลับมาเมืองไทยกันครบจากเที่ยวแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะก็ยังพูดกับบี้อยู่เลยว่าเออสงสัยคงไม่ต้องแล้วมั้งแบบไม่ต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
moment ตอนนั้นที่อยู่กันสองคนไหมคะหรือว่า
จริงๆอ่ะมีพี่น้องมีพ่อแม่มีเพื่อนๆอยู่เต็มเลยแต่เขาอยู่อีกฝั่งนึงแล้วคือพอเราเดินเข้าไปมันมืดไงมันแบบเอ้ยอะไรนะกลัว แต่ว่าพอสรุปแล้วคือทุกคนอยู่เต็มเลย แล้วก็มีทีมงานแบบซ่อนกล้องไว้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้หมดยกเว้นกิ๊บคนเดียว
จริงๆบอกว่าเป็นความฝันของเราที่แบบอยากผูกขอแต่งงานใต้แสงดาว
ใช่ เพราะว่าตอนเด็กๆเพ้อเจ้อไงเข้าใจไหมเป็นสายเพ้อเจ้อก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบแบบมีดวงดาวเป็นแบบพยานอะไรอย่างเงี้ยแบบวิ่งไปแล้วก็อู้สวยสวยสวยอย่างเงี้ยผู้ชายก็เลยแบบไม่รู้จะพาไปไหน ไปต่างจังหวัดก็คงจะต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพามัน
คือว่าเราชอบดอกทานตะวันด้วยบี้ก็เลยเอามา
ใช่ค่ะ
จริงๆฝันอยากแบบแบบต้องเห็นดวงดาวที่ไหนยังไงไหม
จริงๆอะอยากจะแบบไปโดนขอตอนแรกชวนนางไปไอซ์แลนด์นางบอกคุณคุณไม่ไหวไม่ได้เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกเขาบอกตอนแรกเขาเจอเซอร์ไพรส์ที่สวนสนุก แต่เขาคิดว่ากิฟน่าจะชอบที่นี่มากกว่าสวนสนุกตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ไปดีลเอาไว้หลายที่มากนางวางแผนเยอะมาก แต่สุดท้ายก็มาจบที่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยที่ท้องฟ้าจำลอง
ตอนนางวางแผนนี่คือเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่านางแบบเตรียมอะไรยังไง
ไม่รู้บี้น่าทางจะโกหกเก่งกัน บี้บี้พูดอะไรไม่รู้กิฟไม่รู้เรื่องเลย แต่แบบเขาดีลกับทุกคนกับพี่วูดดี้กับทีมงานเอ่อตากล้องกับเพื่อนๆกับญาติๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดการให้หมดเลย
แต่ประทับใจนะ
ก็แบบคลายอ่ะอยู่แบบน้ำตาไหลแบบพรากแบบนางเอกในหนังเลยแบบเอ๊ะซารานีนางแง่อะเข้าใจปะรู้สึกเหมือนเป็นนางเอกเกาหลีชอบ
เพชรเพชรบนนิ้วกี่กี่กะรัตคะตอนนี้เพชรบนนิ้วกี่กะรัตคะตอนนี้
อะไรนะคะ ไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่าให้มองว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าละกันนะคะ เพราะว่ากิฟก็ไม่ถามเขาแล้วก็กิฟรู้สึกว่ามันก็มันก็เหมาะกับกิฟอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรามีอะไรให้เขากลับไปบ้างไหมคะ
ไม่ให้อะไรเลยค่ะ เราไม่ให้อะไรเขานอกจากแบบร้องไห้แล้วก็จูบเบาๆแบบแบบเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทางบี้บี้ร้องไห้ไหมคะบี้ร้องไห้
อะไร บี้ร้องไห้หนักมาก ไม่รู้บี้อาจเสียใจหรือว่าอะไร บี้ร้องไห้หนักมาก ซึ่งเป็นแบบเป็น moment ที่เรารู้สึกดีมาก เพราะว่าแบบเวลาเราเห็นผู้ชายร้องไห้อะเรารู้สึกเหมือนแบบเออน่ารัก
เป็น
เห็นบี้พูด
อะไรอย่างเงี้ย
ท้องฟ้าจำลองไปแล้วตอนนี้แพลนแต่งงาน
กับแม่ด้วย
ก็ plan แต่งงานนะคะ ก็จะเริ่มวันที่สามนี้นะคะ ที่โบสถ์เอแบคบางนาก่อน เป็นแบบพิธีทางศาสนาก่อน แล้วก็ พร้อมแล้วค่ะ ต้องพร้อมแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าเลย
คือพิธีของใคร
อ๋อส่วนพิธีหมั้นนะคะ กับพิธีงานเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นวันที่หกมีนาที่จะเชิญเชิญพี่ๆทุกคนไปนะคะ ก็จะเป็นหกมีนาเพราะว่าที่โบสถ์เนี่ยมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็มันอยู่ยากอ่ะมันแออัดเพราะว่าแบบแค่ดอกไม้หนูมันก็มันก็แน่นแล้ว
ก็แน่น
คนก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบนั่งเบียดหายใจไม่ออกเออ
เล่นใหญ่เหรอคะดอกไม้
แต่
จัดใหญ่
ก็ก็จัดดอกไม้แต่ว่าดอกไม้ก็เป็นสไตล์ที่กิ๊บชอบไม่ใช่แบบดอกไม้แบบแพงอะไรมากเป็นดอกไม้สไตล์กิ๊บอ่ะ
สำหรับ
กี่ชุดคะ
อะไรนะคะ
เขาขอเจ้าสาวอะไรอย่างงี้
ขอเจ้าสาวไม่มีอะไรเลยทำอะไรไม่ได้คนท้องทำอะไรไม่ได้เลย
กี่ชุดคะกิฟ
สวยเองโดยธรรมชาติเลยค่ะ
ธีมนะคะได้กำหนด
กิฟกี่ชุด
อะกี่ชุด
กี่ชุด
กี่ชุดตอนนี้ก็คือ เออ
เพราะวันมั่น
<laughs> ชุดในวันโบสถ์หนึ่งชุด ชุดเอ่อมีปาร์ตี้ beach wedding อีกอีกหนึ่งชุด แล้วก็วันงานแต่งอีกสามห้าชุดค่ะ อืม
อืม
ห้าชุดค่ะสวยๆแต่งตัวเหมือนแบบมาเดินแฟชั่น
เป็นธีมอะไรนะคะ
เป็นธีมก็เป็นแบบสไตล์อบอุ่นอบอุ่น คือกิ๊บไม่ได้เน้นว่าแบบต้องหรูหราหรืออะไรนะคะ กิ๊บเน้นแบบอบอุ่นเป็นสไตล์แบบฝรั่งฝรั่งแบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยไฟไฟอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายๆค่ะ
ชุดนี้สั่งจากไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นเป็นเป็นดีเป็นดีไซเนอร์ไทยนี่แหละค่ะ
เห็นไปเลือกผ้าตัด
ส่วนใหญ่นะคะ เป็นดีไซเนอร์ไทย ส่วนใหญ่เป็นคนที่เขาเอ็นดูเรา แล้วก็เขารักเราอยากจะแบบร่วมยินดี งานกิ๊บเป็นงานที่แบบส่วนใหญ่คือทุกอย่างเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนแบบร่วมจะยินดีด้วยอยากทำให้อะไรเงี้ยอยากมีส่วนร่วมในงานของเราเราก็เราก็ยินดี
สำหรับตอนนี้เราพอใจในตัวบี้บ้างมากเลยไหมคะเพราะว่าทำให้เราพบตามความฝันทุกอย่าง
โอ้ต้องพอใจมากค่ะ ต้องให้ร้อยคะแนนเต็มตอนนี้ เพราะว่าทำตามให้ทุกอย่างเลย แล้วก็เขาดูเป็นคนมีความพยายามดี ก็คิดว่าคิดไม่ผิดที่ที่แบบเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยในทุก ๆ อย่างที่เขาทำอะก็แบบคือเขาใส่ใจรายละเอียดว่าแบบเราชอบอะไร เราฝันอยากทำอะไรอยากแต่งงานที่ทะเล ก็จัดให้อะไรอย่างเงี้ยอยากโดนขอแต่งงานแบบบางคนแบบ เอ้ยท้องแล้วทำไมต้องขอแต่งงานเนี่ยก็จะแต่งอยู่แล้วทำไมต้องขอคุณไม่เข้าใจอ่ะคุณไม่เคยดูหนังหรอ เข้าใจป่ะมันต้องมีโดนมันต้องแบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะแต่งแต่งค่ะ จริงๆก็แต่งอยู่แล้วอะแต่ว่าอยากพูดไงเข้าใจป่ะมันต้องมี moment น่ะเอาไว้อวดเพื่อนเข้าใจป่ะว่าเออแกฉันโดนแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้
ยังมี moment นี้
เออยังมี
แล้วยังมี
ยเออ
อะไรที่แบบเราอยากอยากทำแล้วเขายังไม่ได้ทำให้อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์อะไรกับ
เอาอันไหนก่อนดีอันไหนกันอะไรนะคะ
ยังมีอะไรที่แบบว่าเราอยากจะทำแต่เขายังไม่ได้ทำให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะจริงๆกิ๊บไม่เคยร้องขอนะคือกิ๊บก็เพ้อเพ้อพูดพูดของกิ๊บไปอ่ะเขาก็ฟังแล้วเขาก็ไปทำตามมันเลยประทับใจเราอ่ะ ไม่ได้แบบฉันอยากได้ ฉันอยากได้บางทีกิ๊บไม่ขอมากจนบี้บอกช่วยขออะไรหน่อยเพราะเดี๋ยวกิ๊บเออยังไงก็ได้อะไรก็ได้การ์ดอย่างเงี้ยเจ้าบ่าวก็เป็นคนเลือก คือบี้จัดการหมดทุกอย่างเลยกิ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยแบบสบายๆยืนยิ้มสวยๆพออะไรเงี้ยอืมบี้จัดการหมด
แล้วทางบี้ล่ะคะลองขอเราบ้างไหมคะหรือว่าให้เราเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยจะมี moment
อ๋อขอเขาขอถ่ายพรีเวดดิ้งไงเขาอยากถ่ายผู้ชาย
อ๋อตอนแรกคือเราไม่อยาก
กี่
ปกติกิ๊บไม่อยากถ่ายกิ๊บงงว่าทำไมต้องมายืนถ่ายพรีเวดดิ้งกิ๊บไม่เข้าใจว่าทำไมต้องยืนดีเดินมาแล้วก็อ้ารักกันดีกว่าอย่างเงี้ยกิ๊บไม่เข้าใจ
ถ่าย
feel นั้น
ตอนนี้ได้มา
แต่ผู้ชายอยากได้ก็เลยไปถ่ายมาแล้วเนอสนอง
สนองนี้
need ให้นาง ซึ่งแปลกมากนางเป็นสายแบบมุ้งมิ้งไงนางอยากได้ที่ปาราดีค่ะที่ที่ที่ตรง
ไปถ่ายมาที่ไหน
ใช่ไหม
เกาะเสม็ดใช่
อืม
อืม
โอเคนะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ